ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ข้าวเหนียว LA นะคะ เจ้าของต้องบอกว่าเป็นผอ.สถานี 90.25 ของจังหวัดนนทบุรี บอกไม่ดังเลยอ่ะ เขาปรับให้ว่างั้นนะ เดี๋ยวมาซ้อมเสียงกันเลยนะเพราะว่าพี่น้องสมุทรปราการมาทุกครั้งอบอุ่นทุกครั้งเลย ขอเสียงดังๆ โอ้นี่คือคน 10,000 คนอ่ะเอาไม้ 10,000 คนมาอ้าวสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ โอ้สุดยอดนะ รักคุณเสื้อแดงนี่คือพี่น้องของเราที่จังหวัดสมุทรปราการนะ ก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่อยู่ต่างประเทศเลยนะคะก็ทักทายเป็นภาษาอังกฤษจักหน่อยนะ Good evening everybody in บอกคือบอ <laughs> ก็สวัสดีพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศด้วยก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะที่อยู่ ลิงก์สัญญาณอยู่ทุกคลื่นเลยของเครือข่ายกบป.นะแล้วก็ สวัสดีพี่น้องอยู่ทุกมุมทุกมุมเลยนะคะวันนี้อ้อมสาวดอกหญ้านะคะอยู่ที่คลื่น 107.40 ของพี่ติ๋มไพเพอร์เดน นะคะอยู่ที่คลอง 11 ธัญบุรีถนนรังสิตนครนายก วันนี้ดีใจมากๆนะได้มาสมุทรปราการทีไรจะอบอุ่นมากๆวันนี้พี่น้องจังหวัดปทุมธานีของเรามาด้วยกันหลายคนทีเดียวค่ะอ่ะพี่น้องปทุมธานี โอ้เนี่ยปทุมธานีนี่ก็อยู่ทุกที่นะเป็นพี่น้องกัน พี่น้องคะ พี่น้องกลัวรถถังไหมพี่น้อง ถามไปถึงนะถามไปถึงผู้ดูแลตรงนี้ ว่าเอารถถังมาทำอะไร พี่น้องถามมาหน่อย น่าเห็นไหม พี่น้องเขาพูดนะภาษาพ่อขุนรามบอกว่าเอารถถังมาทำ นั่นแหละเอี้ยอะไรประมาณนั้นพี่น้องเขาบอกว่าเอามาข่มขู่พี่น้องประชาชนเหรอทั้งที่พี่น้องประชาชนจำไม่ได้เหรอว่าในการที่การปี 2553 มีการสลายการชุมนุมนะเอาทหารมาล้อมพี่น้องอยู่ที่ราชประสงค์พี่น้องอยู่ที่ราชประสงค์นะ จำนวนทหารจะมีมากกว่าพี่น้องด้วยซ้ำไปแล้วก็มีอาวุธครบมือพี่น้องเสียชีวิตจำนวนมากแล้วก็บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนแล้วก็บาดเจ็บอีกจำนวนมากถามว่าแล้วพี่น้องกลัวไหมทำไมพี่น้องถึงมากขึ้นมากขึ้นอยู่ทุกวันนี้ ทำไมถึงทว่าไงนะ ไม่กลัวเลยพี่น้องเขาไม่กลัวนอกจากว่า พี่น้องไม่กลัวแล้วยังมีนะคนมีจำนวนขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะ ใช่นะฝากไปถึงด้วยนะคะว่าคุณเอา ทหารมาข่มขู่พี่น้องประชาชนเหรอทั้งที่เงินเดือนของพวกคุณเนี่ยก็คือภาษีพี่น้องประชาชนคนที่รักประชาธิปไตย เงินทุกบาททุกสตางค์นะเงินเดือนของคุณเนี่ยพี่น้องซื้ออย่าว่าแต่ซื้อน้ำซื้ออะไรทุกอย่างต้องเสียภาษีให้ฉะนั้นไปรวมให้กับเงินเดือนพวกคุณแล้วถามว่ามึงจะเอานะมาข่มขู่หรือว่ามาทำรัฐประหารอะไรก็ช่างแต่พี่น้องประชาชนคนที่รักความถูกต้องไม่มีทางจะยอมอย่างแน่นอนถูกไหมพี่น้องคะ โอ้ จ้า โอ้โหเดี๋ยวพี่น้องบอกว่าฝากถามหน่อย พี่น้องบอกฝากถามหน่อยว่า ตาเหลเอ้ยเขาบอกตาเหลเราก็ไม่รู้ตาเหลไหนนะ บอกเอาออกมาทำไม ให้รีบเอากลับคืนไป กลับมาทำไมพี่น้องคะ เอามาตั้งอะไรบังเกอร์ เอามาตั้งหาพ่อมึงเหรอเอ้ยพี่น้องเขาถามมานะอันนี้คือพี่น้องถามมาเอามาตั้งไว้ทำไมนะ มันไม่มีประโยชน์หรอกนะกรมกองอยู่ที่ไหนคุณกลับไป กรุงเทพมหานคร นะตอนนี้ ไอ้แขนคอกมันก็ออกมันก็ไปรวมอยู่ที่สวนลุมแล้วฉะนั้นมึงจะออกมาทำไม คือ ตอนนี้เขาพยายามที่จะให้บ้านเมืองสงบแต่คุณก็พยายามทำให้มันต่อเนื่อง ถามว่ามันถูกต้องแล้วเหรอที่ทำแบบนี้นะฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ที่ตัวเองอ่ะ พี่น้องบอกว่าตาเหล่ข้างเดียวยังไม่พอใช่ไหมพี่น้องใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆที่พี่น้องประชาชน นะที่เรารักความถูกต้องอยากให้ประเทศนี้เดินหน้าต่อไปแล้วถามกลับไปว่าคุณพอหรือยังที่จะ หยุดทำลายประเทศชาตินะเอาพี่น้องอีกนิดหนึ่ง วันนี้ ขอพี่น้องตบมือให้กับแกนนำของเราที่ไปมอบตัวหน่อยนะเป็นตัวอย่างที่ดี ดังๆให้คุณหนุ่มโคราช คุณสอนรัก คุณตู่กองพล นะแล้วก็ยังมีอีกคนยังไม่ได้ไปวันนี้นะแต่ก็ต้องถือว่านี่เป็นแบบอย่างที่ดีไม่เหมือนไอ้พวกเฮียเนาะ โอ้มันยิ่งใหญ่กฎหมายทำอะไรไม่ได้สักอย่างแต่ว่า ในกลุ่มของกบป.ของเรารักความถูกต้องนะ ได้ทำเป็นแบบอย่าง ขณะที่อยู่ที่ปวชนะ คนก็เริ่มที่จะมากขึ้นมากขึ้นแต่ในเมื่อนะเจ้าหน้าที่ตำรวจขอคืน พื้นที่นะแล้วก็เพื่อให้พี่น้องสัญจรไปมานี่ก็เป็นการที่ ขอกันแล้วก็กวป.ของเราก็โอเคเลยนี่ก็ให้ไปนี่ถือว่าสุดยอดของกวป.เลยนะเนี่ยแต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งมากๆคือพี่น้องทุกคน พี่น้องทุกคนที่เป็นสิ่งที่โอเคถ้าแกนนำว่ายังไงพี่น้องก็ว่าอย่างนั้นนี่คือหัวใจของ ความ ชุมนุมนะถือว่าสันติมากๆไม่มีการปะทะอะไรเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลย พี่น้องปปชแปลว่าอะไรนะปปชเนี่ย ปกปิด อ๋อเนี่ยอาจารย์สาบอกว่าปปชนี่แปลว่าปกปิดความชั่ว อะไรที่เป็นความชั่วของตัวเองนะของประชาธิปัตย์แม่งปิดไว้หมดเลยนะ ปิดไว้หมดเลยถ้าหากเป็นฝ่ายของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ไม่เคยมีข้อมูลที่จะเอามากระจายให้พี่น้อง ไม่เคยที่ตัดสินแต่ของนายกยิ่งลักษณ์นะแม่งคดีโน่นอันนี้นี่จะคอยตัดสินอยู่นั่นแหละจะคอยทำให้ประเทศนี้เดินหน้าไม่ได้พี่น้องคะ ขอยืมของพี่แดงสามวาหน่อย โหปปชมันออกไปหน่อยพี่น้องคะ โอ้นะเพราะว่าพี่น้องคะประเทศไทยของเราเดินหน้าไม่ได้ก็เพราะมีคนชั่วแบบนี้นะ ครูถามมึงหน่อยว่าฝากถามพี่ข้าวเหนียวบอกว่าน้องอ้อม น้องอ้อมพูดเพราะๆนะจ้าเพราะว่าน้องอ้อมก็เป็นคนพูดเพราะนะเป็นบางคำก็อาจจะมีพ่อขุนรามออกมาหน่อยเนาะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยคนอย่างพวกมันเนี่ยไม่สมควรที่จะพูดกับมันดีๆเพราะว่ามันพูดภาษาคนไม่เป็นใช่ไหมพี่น้องมันฟังไม่ออกภาษาคนเพราะว่ามันไม่ใช่คนมันเลวยิ่งกว่าสัตว์ถูกไหมพี่น้อง เพราะว่าพวกนี้นะ มันเป็นธงที่ตั้งกันขึ้นมา องค์กรอิสระนี่มันเป็น ดอกเป็นผลของการทำรัฐประหารปี 49 และเอาคนของพวกตัวเองเนี่ยไปตั้งไว้ที่ปปช.ก็ดีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ดีเอามาเพื่อสกัดกั้นเพื่อทำลายล้างระบอบประชาธิปไตยเพื่ออนุรักษ์เผด็จการเพื่อคงอำนาจของตัวเองแต่ถามประชาชนก่อนพี่น้องเราจะยอมหรือไม่ที่จะให้มันทำร้ายพวกเราอีกต่อไป ไม่ยอมไม่ยอมพี่น้องไม่ยอมอีกต่อไปที่ผ่านมาพวกเขาเหล่านั้นตัดสินในทางที่ผิดๆตัดสินทำลายล้างหลายๆคนฆ่าเขาด้วยตัวเองไม่กี่ตัวเนี่ยนะแต่ข้อถามบอกว่าทุกวันนี้จะไม่มีอีกแล้วประชาชนจะไม่ยอมอีกแล้วจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วฉะนั้น นะต้องถือว่าเป็นการ ชุมนุมใหญ่ที่จะเกิดขึ้นวันที่ 13 ที่จะถึงนี้พี่น้องพร้อมไหมคะ พร้อมไม่พร้อม ดังๆนี่ไงฝากไปถึงนะว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าใครที่อยู่เบื้องหลังแต่บอกว่าเบื้องหลังพี่น้องเห็นยัง เห็นคนที่อยู่เบื้องหลังแล้วทุกวันนี้พี่น้องประชาชนจะไม่ยอมอีกแล้วฝากไปถึงว่าหยุดพฤติกรรมแบบนี้ ต้องทำสิ่งโน้นสิ่งนี้สกัดนะเริ่มตั้งแต่การนะมีแก๊งกวนตีนนะหรือว่าแก๊ง กีดกันการเลือกตั้งไม่ให้มีการเลือกตั้งไม่ให้มีการ ขัดขวางจริงๆแก๊งกกต.นี่เขาต้องสนับสนุนการเลือกตั้งแต่แก๊งกวนตีนเนี่ยนะพอตรงไหนนะพอตรงไหนเนี่ยที่คนจะไป ลงคะแนนนะลงคนจะไปเลือกตั้งเนี่ย พอมันทำให้กปสนะหรือว่าพวกประสาทแดกเนี่ยมา 2-3 ตัวแม่ก็ยกหีบหนีละนะพอพวกนี้มายกหีบหนีพอพี่น้องประชาชนจะไปลงคะแนนจะไปเลือกตั้งมันหายไปไหนไม่รู้นี่คือสันดานชั่วของ แก๊งกีดกันการเลือกตั้งกกต.แล้วก็เชื่อมโยงนะต้องเป็นการที่โอ้พี่น้องคะรัฐบาลจะช่วยชาวนาแม่งเสือก ไม่ให้ช่วยอีกมีการ โน่นไปล็อบบี้ตรงโน้นตรงนี้ไม่ให้รัฐบาลช่วยเหลือชาวนาเอาชาวนามาเป็นตัวประกันแต่ถ้าถามว่าแล้วสุดท้ายมึงสำเร็จหรือไม่เพราะสุดท้ายแล้วประเทศจีนก็รับซื้อข้าวกับประเทศไทยที่นำโดยนายกยิ่งลักษณ์ตบมือให้นายกยิ่งลักษณ์หน่อยค่ะ ต่อให้มึงขัดขวางทุกอย่างต่อให้มึงพยายามที่จะทำลายต่อให้ถึงทางจะทำ ฆ่าหรือประหารนะผู้หญิงที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะพี่น้องเป็นคำที่ต้องบอกว่าโอ้ฟังแล้วประทับใจฟังแล้วตื้นตันใจได้ใจพี่น้องประชาชนมากๆเพราะว่านายกรัฐมนตรีบอกว่าทหารต้องตายที่สนามรบ แต่ว่านายกยิ่งลักษณ์ขอตายในสนามประชาธิปไตยจะไม่ยอมให้คนชั่วมาทำลายล้างประชาธิปไตยตบมืออีกสักครั้งหนึ่งพี่น้องคะผู้หญิงคนนี้นิ่งแต่เข้มแข็งนี่คือคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีกับพวกเราประเทศไทยอย่างแน่นอนเอาไหมพี่น้อง พี่น้องคะ พี่น้องไอ้สุเทพ มันคิดจะตั้งใครเป็นนายก อีตันอีตันพี่น้อง อีตันอีตันที่เป็นเจ้าของที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเบียร์เนี่ยคิดว่าจะเป็นนารีขี่ม้าขาวอย่างมันนั่นต้องเป็นนารีขี่หมาขี้เลือนเท่านั้นใช่ไหมพี่น้องใช่ไหม โอ้ไม่ดูตัวเองนะอีหอก โอ้ย อีอะไรนะ อีสานหยอยโอ้อย่างมันไม่มีถึงหยอยหรอกนะ นี่แหละพี่น้องคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะก็ตอนนี้อย่างที่ผอ.นะคุณข้าวเหนียว LA ได้บอกว่าตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นพี่ติ๋มไพเพอเดนป่าย่นหนุ่มโคราชคุณสอนลักษณ์นะหรือว่าผอ.สมศักดิ์ แล้วก็อีกหลายๆท่านกำลังเดินทางมาจะถึงแล้ววันนี้ รับรองว่าจะมาเขาคงทั้งหลายคน นะไม่ว่าจะเป็นคนที่ไปนะคะวันนี้นะไปรับข้อกล่าวหานะหรือว่าไปมอบตัวเนี่ยนะจะมาพูดคุยให้พี่น้องฟังแล้วพี่น้องคะ แล้วนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเลยที่เราเดินทางมาถูกแนวแล้วแต่อยากจะถามพี่น้องว่าอยากไปเที่ยวอีกไหมอยากไปเที่ยวบ้านอะไรนะ ไอ้วิชามหาอะไรพี่น้อง วิชามหาอะไรของมันนามสกุลนั้นไม่ใช่แน่นอนเลยเราอยากไปเยี่ยมบ้านมันเนาะ อยากไปเยี่ยมบ้านมันจังเลยอยากเอาอะไรไปฝากมันพี่น้อง เอาอะไรนะ พี่น้องบอกว่าอยากจะเอามูลนะเอาขี้ใช่ไหมพี่น้องนี่พี่น้องพูดภาษาพ่อขุนรามนะบอกว่าอยากเอาไปฝากนะเพราะว่าคนอย่างมึงเนี่ยคนอย่างมันไอ้คุณมึงนี่นะไม่สมควรที่จะทำงานอยู่ปปช.อีกต่อไปเพราะว่านะการตัดสินต่างๆมีมากขึ้นมากขึ้นไม่มีความยุติธรรมเป็นไปไม่ได้ที่พวกเราจะยอมรับมติในการตัดสินของมันฉะนั้นมันไม่สมควรมันเสื่อมละปปช.ไม่มีอะไรจะเหลือแล้วฉะนั้นปปช.ชุดนี้จะต้องออกไปใช่ไหมพี่น้อง จะต้องออกไปจะมาตัดสินคดีต่างๆของนายกยิ่งลักษณ์หรือว่าฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าที่คดีของพวกมึงหรือว่าปรส คดีของพวกมันเนี่ยจะหมดอายุความแล้วมันยังไม่ตัดสินเลยคดีอภิสิทธิ์เนี่ยบอกว่าน้ำท่วมใช่ไหมเป็นอะไรที่พูดออกมาปัญญาอ่อนมากๆเลยเด็ก3 ขวบเขายังรู้เลยนี่นะคือสันดานชั่วสอให้เห็นว่าพวกมึงไม่มีมาตรฐานฉะนั้นมึงไม่สมควรพวกท่านทั้งหลายไม่สมควรที่จะนั่งอยู่ตรงนั้นนั่งอยู่ตรงที่สถานที่ อันนั้นที่พี่น้องประชาชนนะเสียภาษีให้พวกมึงไปทำงานฉะนั้นต้องทำให้พี่น้องประชาชน ไม่ใช่เกิดเป็นปัญหาเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมประเทศไทยเนี่ยกูก็เป็นคนหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงทำไมกูจะเลือกนายกยิ่งนายกที่มาจากประชาชนไม่ได้แล้วพวกมึงจะมาตัดสิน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 หาหอกอะไรนักหนาทั้งที่ถ้าหากว่าเป็นตัดสินเหมือนกันทั้งของฝ่ายเรา โอ้ ตัวเองปิดเองโทษที <laughs> อ่ะซะงั้น นะวันนี้เดี๋ยวสักครู่นะก็คงจะเป็นอาจารย์เดี๋ยวให้ท่านผอ.เป็นคนบอกกันแล้วกันนะพี่น้องคะ ซ้อมอีกนิดหนึ่งนะก่อนที่จะพบกับผู้ปราศัยท่านต่อไปนะพี่น้องคะขอเสียงดังๆในความพร้อมหน่อยพี่น้องคะพร้อมไหม กลัวไหมพี่น้องกลัวไหม กลัวทหารไหมพี่น้องกลัวทหารไหม นั่นคือพี่น้องไม่มีทางกลัวทหารอีกต่อไปฝากถึงตรงนี้นะคะพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะไม่ว่าจะทำงานตอนนี้ท่านอาจจะ เลิกจากงานแล้วหรือว่าอยู่ตรงไหนเรามารวมพลังกันนะเพราะว่าสมุทรปราการถือว่าเป็นเมืองหน้าแห่งประชาธิปไตยเป็นเมืองที่เข้มแข็งฉะนั้นเรามาร่วมกันนะมารวมกันรวมพลังให้ โลกรู้ว่าตรงนี้คือเป็นเมืองที่เข้มแข็งที่จะนำพาประเทศชาติของเราต่อไปฉะนั้นฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่เราจะไม่ยอมอีกต่อไปแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังคิดทางการทำรัฐประหารคิดจะเอาทหารมาข่มขู่พี่น้องประชาชนคิดว่าจะทำลายพี่น้องประชาชนจะฆ่าพี่น้องประชาชนเหมือนที่ผ่านมาไม่มีทางถูกไหมพี่น้องไม่มีทางอีกต่อไปฝากไว้ด้วย